ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็
สวัสดีครับ
มาตีปลาช่อนอีกแล้วครับ หมายบัวอีกแล้ว มากับพี่บอย ไม่รู้จำได้อีกไหมครับที่คนนี้
ที่เดิมครับที่เดิมที่เคยคุ้นตาครับ
<laughs> นี่ครับ วันนี้ก็ ผมก็ว่าจะใช้กบกระโดดกบยางกบอะไรแบบนี้สลับเปลี่ยนไปด้วยครับ
ส่วนของผมวันนี้ก็สมิลาครับ
อืม ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
<laughs> นะครับ เอาเป็นว่าไปเดี๋ยวไปดูกันครับ ไปครับ
Audio Jungle.
อืม ว่าแล้ว นี่ครับ <coughs> กัดกบกระโดดครับ <coughs> กัดแล้วโดดเลย เออสุดยอดไปเลย ย้ำอยู่หลายไม้กว่าจะโดน นี่ครับ สุดยอด
สดอีกแล้วครับ
ไซโลอีกแล้ว
โอ้ย
นี่
เฮ้ยกินกบอะไรวะ
กบกระโดด ว่าแล้ว action อื่นมันไม่เอา
ยอดครับ ผู้ใหญ่ซานอีกแล้วครับ
อืมสุดยอด
กล้องมาครับกล้อง ภาพครับ ไม่ค่อยมีคนได้ปลานะซานถ้าพูดถึงว่า
อืม
เขาลงเลยนะซาน
ลงไปเอาใส่ไหมอ่ะ นี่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  ไม่รู้ปลาช่อนหรือปลานิลครับ ครับ ไม่ไม่ เฮ้ย อืม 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 โดนโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ
เอาไว้อยู่ เอาไว้อยู่เอาไว้อยู่อย่าให้มันลงเอาไว้อยู่
โดน โดนอีกแล้ว
มาเลยใจเย็นใจเย็นเอาไว้ดีเอาไว้ดีเอาไว้ดี
อืม
เอาไว้ดีอย่าให้ลงอย่าให้ลง
ลงแล้ว
อัดขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้มันให้มันดิ้นก่อน
เออเออเออยกมันยกมันยกมัน อย่าให้ขาดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเหมือนเดิม ใจเย็นใจเย็นน้อง
อืม
ใจเย็น ฮ่า
แม่งวิ่งปุ้งแบบนี้เลยบอย
อืม ปลากัดนี่ปลากัดนี่
ไปแล้ว นก
วาด
สวัสด
โอ้วาดคุ้นเหรอ
สวัสดบินริน หน่วยสวัสด นี่ของเราหน่วยอะไร
เอาดีๆอย่าเพิ่งนึกเรื่องอื่นเอา
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว
เฮ้ยยอ
ห้องพี่บอย
ยออยู่นัก ยอสองโล
คลิปปักล่าง คลิปปักล่าง
ปากหลางบาเลยนี่ปากอยู่ไม่เข้าพี่ โอ้โห
ระวังระวัง โอ้นั่นเลย ยี่ สองตัววันนี้
จ้อ
สุดยอด
สองตัวแล้วครับ
กัดกบกระโดดครับ เย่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 
โอ้ย
นี่ มันเป็นวันอะไรครับวันนี้ อืม ไซส์สวยอีกแล้ว
ไซส์เดียวกันเลย
เฮ้ย
สุดยอดครับ
สุดๆอืม
สุดๆเลยครับ
เอาครับ
โหรอบที่สองครับ เล่นซะชาเลยครับ
<laughs>
คนไม่ได้นะครับ คนไม่ได้ชาหมดนะครับขา
ใจเย็นๆครับ
โอ้ยเกือบเกือบหลุดอะโอ้โหดูนะครับเกือบ
เกือบขาดนะเกือบขาด
นิดเดียวครับ
อืม
นิดเดียวจริงๆ
ดีว่าติดขอบนี้นะ
โอ้ย
ดีว่ามันติดสองสองตา ถ้าว่าติดตาเดียวหลุดแน่ อืม
แป๊บนึงครับ
นี่ครับวันนี้ก็ได้สองตัว นี่ครับ
นะได้ไซไหมครับที่ไซได้มั้งไหมครับ
ได้มั่งไม่ได้มั่งอืม
แล้วแล้วได้บ่อยไหมครับตัวใหญ่ไหม
ได้ก็ประมาณสองโล
โอ้ โอ้โห
โอ้ โหใหญ่นะ นี่ครับก็ได้สองตัววันนี้ไซส์โลครับ เดี๋ยววันนี้ก็กลับกันก่อนครับหกโมงแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้หน่อยนะครับ ไปครับบ๊ายบาย